สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม One Piece The Warrior โฟร์ นะครับ เป็น part ที่ เก้า กันแล้วนะฮะ อยู่ในโหมดในเรื่องของภาคมหาสงครามมารินฟอร์สนะครับผม ตอนที่ หนึ่ง ของภาคนี้นะผม การรวมตัวของลูกี้เหล่าโจรสลัดซูเปอร์โนวา อันนี้ก็เป็น recap นิดนึงนะครับผม
ウォーターセブンを出港後、
หลังจากที่ออกเดินทางจากวอเตอร์เซเว่นทุกคนก็ได้ลงเข้าไปยังเขตทะเลอันน่าพิศวง Florian Triangle
不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。そこで
ที่นั่น
ヨミヨミの実を食べた
พวกเขาได้พบกับบุ๊กโครงกระดูกที่กินผลโยมิโยมิเข้าไป
骸骨のブルックと出会う。
ผมคือบุ๊กที่ตายเหลือแต่กระดูกครับยินดีที่ได้รู้จัก
死んで骨だけブルックです。どうぞよろしく。王下七武海
ทุกคนมุ่งหน้าสู่เกาะทิวเลบาร์กที่กลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดเก็กโคโมเลียปกครองอยู่
月光モリアに奪われた影を取り返したいブルックと共に、
พร้อมกับบุ๊กผู้ต้องการนำเงาของตนที่ถูกโมเรียแย่งชิงไปกลับมา
一味はモリアが支配する島スリラーバークに乗り込む。
ในช่วงท้ายของการต่อสู้อันแสนดุเดือด
激闘の末モリアを倒すことに成功した一味だ。
ทุกคนสามารถเอาชนะโมเรียได้สำเร็จ แต่แล้วเจ็ดเทพโจรสลัดอีกคนบาโซโลมิวคุมะก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
そこにもう一人の七武海バーソロミュー・クマが現れる。政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で
ทุกคนถูกคุมะที่รับคำสั่งจากรัฐบาล ให้มาจัดการลูฟี่ตอนจะจนมุม
全滅寸前まで追い込まれた一味だが、唯一意識を保っていた
แต่ก็รอดมาโดยการเสี่ยงชีวิตของโซโล
ゾロの命がけの交渉により
ซึ่งยังเป็นคนเดียวที่มีสติอยู่
窮地を逃れる。
เฮ้ย นาย ยังไม่ตายใช่ไหมเจ้าหมอนั่นไปไหนแล้ว ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร เกิดขึ้นทั้งนั้น
ブルックを仲間に迎え入れた一味は
ทุกคนรับบุ๊กเข้าเป็นพรรคพวกและมาถึงเลดไลน์
グランドラインを半周した地点
ตำแหน่งที่เป็นครึ่งทางของแกนไลน์
レッドラインに到達する。新世界に入る下準備のため
ระหว่างทางที่มุ่งหน้าไปยังหมู่เกาะซามอนดี้เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่โลกใหม่
シャボンディ諸島へ向かう途中、一味は
ทุกคนก็ได้เจอกับฮัตจัง
かつてイーストブルーで戦った魚人
เงือกที่อดีตเคยต่อสู้กันในอีสต์บลู
ハッちゃんと再会。ハッちゃんと和解した一味は
หลังจากที่ทำความเข้าใจกับฮัตจังแล้ว
彼の案内でシャボンディ諸島に上陸。
และขึ้นฝั่งไปยังหมู่เกาะซามอนดี้ตามการนำทางของเขา แต่ที่แห่งนั้นมีพวกที่ถูกเรียกว่าเผ่ามังกรฟ้า
しかしそこでは天竜人と呼ばれる者たちが
ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
横暴な行為を繰り返していた。天竜人とは
เผ่ามังกรฟ้า
世界政府を作った王たちの末裔であり、
คือลูกหลานของเหล่าราชาที่เป็นผู้สร้างรัฐบาลโลก
もし逆らえば
บอกกันว่าหากขัดขืน
たちまち海軍大将が派遣されるという。
พลเรือเอกกองทัพเรือจะถูกส่งตัวมาทันที
そんな彼らとの間にいさかいを起こし、
ฮัตจังมีเรื่องพิพาทกับคนพวกนั้นจึงได้ถูกยิง
ハッちゃんが撃たれる。
ลูฟี่เห็นเหตุการณ์จึงโกรธและต่อยเผ่ามังกรฟ้าคนหนึ่งจนกระเด็น
それを目の当たりにしたルフィは激怒し、天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。この一大事件は
เหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้
瞬く間に海軍に伝わり、
ไปถึงหูของกองทัพเรืออย่างรวดเร็ว
一味は
ทุกคน
完全に包囲される。
จึงถูกล้อมไว้ด้วยสมบูรณ์ ในสถานการณ์คับขันนั้น
絶体絶命の状況で一人の男が姿を現した。
ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
その麦わら帽子は
หมวกฟางใบนั้น
精悍な男によく似合う。
เหมาะกับชายที่มีความกล้าหาญ ฉันอยากเจอเธอมานานแล้ว
会いたかったぞ、モンキー・ディ・ルフィ。
มังกี้ดีลูฟี่ หลับ part นี้ครับผมขอเล่นเป็นรอแล้วกันนะครับผมประเภทใช้เทคนิคนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้เทคนิคเทคโนในการสู้กันนะครับผม
一方その頃、
อีกด้านหนึ่งในเวลานั้น
シャボンディ諸島の各地には
บรรดาโจรสลัดลูกี้ที่มีค่าหัวเกินร้อยล้าน
超新星と呼ばれる
ซึ่งถูกเรียกว่าซูเปอร์โนวา
懸賞金額億超えの
ได้มารวมตัวในจุดต่างๆของหมู่เกาะซาบอนดี้
ルーキー海賊たちが集結していた。大変なことになった。
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ได้ยินว่าหมวกฟางลูฟี่อัดเผ่ามังกรฟ้าจนปลิวไปเลยนะ
麦わらのルフィが天竜人をぶっ飛ばしたって。
วิแตกตื่นกันใหญ่ การเตรียมเรือออกจากท่าล่ะหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดไฟแท้งคาโปเน่แก๊งเบช
船の出港準備は。昨日すでに。
เรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
今すぐ船に向かう。
มุ่งหน้าไปที่เรือเดี๋ยวนี้
大将なんぞに出てこられてたまるか。
ใครจะไปรอให้พลเอกอะไรนั่นโผล่มาล่ะ
出港準備だけしておけ。
ไปเตรียมออกเรือไว้ก่อน กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดเดรกธงแดงเอ็กเดรก ครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
さて、
เอาล่ะ
誰が出てくるか。
ใครจะเป็นคนออกมานะ
ホーキンス船長。
กัปตันฮอกกิน
落ち着け。
เย็นไว้
今日俺の命日とは出ていない。
วันนี้ยังไม่ใช่วันตายของฉัน กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดฮอกกินพ่อมดบาจิลฮอกกิน
天竜人を殴っただ。
ที่ว่าชกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยเอาจริงเหรอบ้าดีเดือดตามคำล่ำลือเลยนะหมวกฟางลูฟี่ตอนนี้ยังไม่อยากจะไปต่อยกับพวกพลเอกแต่แค่ไปทักทายสักหน่อยละกัน
本気か。噂通りの大将と今ぶつかるのはごめんだが、挨拶くらいはしてやろうじゃねえか。面白いもんを見逃したようだ。
<laughs> ดูท่าจะผ่านเรื่องสนุกไปซะแล้วกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดฮาร์ด หมอศัลยกรรมแห่งความตายทราฟาก้าหล่อ
麦わら屋。
หมวกฟางงั้นเหรอ ขอไปดูหน้าหน่อยละกัน
予想より海軍の動きが早いな。
กองทัพเรือเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คิดแฮะ
おい、
นี่
ドレイクや。
เดรก
手伝ってやろう。
ให้ช่วยไหมล่ะ
死の外科医
หมอศัลยกรรมแห่งความตาย
トラファルガー・ロー。
ทราฟาก้าหล่อ
俺に構う必要はない。
ไม่จำเป็นต้องมาห่วงฉันหรอก แรปเตอร์ อ่า เท่จัด ก็แค่ต้องฝ่ามันออกไปเท่านั้นล่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ มาเราเป็นพวกชอบใช้ดาบอยู่แล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหว เย็นชาจัง โดนตีนะเต้นมาก
戦闘死亡率
การต่อสู้เปอร์เซ็นต์การตายศูนย์เปอร์เซ็นต์
ゼロパーセント。
คนนี้นี่เชื่อในดวงชะตานะครับ
迷惑な連中だ。
เป็นพวกที่มีปัญหาจริงๆ
おかげでこっちもただじゃ済まん。
ทางนี้ก็พลอยมีปัญหาไปด้วยเลยแหละ
カポネ・ギャング・ベッジか。
คาโปเน่แก๊ง เบสเงินเหรอ
今俺たちに
ตอนนี้
思想は見えない。
ฉันเห็นว่าดวงชะตาของพวกเรายังไม่ถึงคาด เฮ้ย ตัวใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ゴーマの僧。
ร่างสถิตปีศาจ อุ้ยเท่ว่ะ ไม่ไม่ยังดูไม่ถึงตอนเนี้ย
気味の悪い能力だが、
เป็นพลังที่น่าขนลุกจริงๆ
魔術師バジル・ホーキンス。野郎ども、
พ่อมด บาชิลฮอกคิน พวกเรา
やり合う準備はいいか。
เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ไว้ดีแล้วหรือยัง ครับหัวหน้า
奴らの負けだ。
พวกมันต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
兵力差でな。
ด้วยความต่างของกองกำลังไงล่ะ สู้ใครกองทัพเรือล่ะ อ่ะ
麦わらのルフィ。天竜人を殴るとは正気じゃねえな。
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
完全に包囲される前に
เป็นท่าที่แปลกพอสมควรครับสำหรับรอฮะ
ここを動かなければ。
โอเคโอ้แต่ว่ามันโจมตีแบบว่าอันนั้นได้ดีอ่ะ
麦わらの面拝みに行きてえが海軍だらけだ。
โอ้
うざってえ。
คอมโบยังโหด
魔術師バジル・ホーキンス。動くな、撃つぞ。
ストローマンの出番はなさそうだな。
โอเค อันดับแรกคือกำจัดพวกหัวหน้าเหล่านี้ซะลืมใช้ท่าไปแล้วโอ้โหโอ้ท่ามันโจมตีดีไป
勝負はここからだろうが。
แต่ขอใช้ท่าไม่ตายสักหน่อยสิโอนเพื่ออยู่ดีก็ตายเป็นไงล่ะกูดามกันแล้วมาคอมโบกันไปเลยอยู่ในโซนก็ตายไปซะนี่ไงล่ะ <laughs> โอ้ท่ามันโหดดีว่ะมาโซน
貴様、ギャングベッジだな。観念しろ。海へは出さんぞ。
ปึ๊บเอาหัวเห็ดไปกิน
おめえらの負けだ。兵力差でな。
ยังไม่ได้ใช้อันนี้เลยเรียกว่าอะไรนะยังไม่ได้ใช้แบบว่าร่างทองเลยอันนี้อันนี้มันทำอะไรได้วะอ๋ออุ้ยโหดอยู่เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ปรากฏตัวแล้วอยู่ไหนวะมานี่มานี่มาโดนไปซะตามไปหัวเห็ดไอหัวหัวอะไรดีจะเรียกว่าหัวอะไรดีหัวกระสุนอุ้ย
次に鬱陶しいんだよ。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดแดดต้องใช้ท่าให้มันครบก่อนฮุระฮุระโอ้ติดใจเลยเรื่องคนนี้โอเคภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยยัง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 มีอีก
これでしばらく海軍も寄ってこれねえ。
トラファルガー、組むのはいいが、俺に命令する。
มาหัวเห็ด <laughs> ติดเรียกหัวเห็ดไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปฝั่งตรงข้ามกันครับ
奥越えのルーキーたちに気をつけろ。
โอเคน่าจะเหลือตัวเดียวละ
元少将ドレイクだ。
มาขอร่างทองหน่อยจิ
楽にしてやる。
これまでだ。
อ่ะโอ้ยรวมกลุ่มกันอย่างนี้สวยดีครับ
道ができ、今のうちに去るとしよう。
โห มันโหดไป
逃げた奴らにつられて敵が減ったか。ちょうどいい。
โอ้โห
進むぞ。
ไม่ต้องทำอะไรกันเลยอะ ยังโหด โอเคต้องไปตรงกลางครับ ไปพร้อมกับคิดเหรอเอามาคิดคิดมา คิดไปไหนวะ มา เฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีก็มีคนปรากฏตัวมา
近くまで来たと思うが、
งั้นก็ต้อง
敵が多すぎる。
ล่างทองแล้วเหรอนะ
これ以上進めねえな。
เราอยู่ไหนวะมาหัวเห็ด อืม มา
すぐに終わる。
ถ้าไม่ตายนานๆที่จะใช้ที
海兵が嫌がる。
แต่ก็ต้องตายกันเรียกกันหมดแล้วนะอะไรใช้มา
これ以上は進めねえか。
ユースタスや、お前も麦わら屋を見に来たか。
อ่ะ
ああ、
เจออีกไหม
どんなにイカれた野郎か、この目で確かめてやる。
เจอใครอีก โอ้โหท่านี้ท่านี้
トラファルガー・ロー、
เฮ้ย
ユースタス・キッド、排除する。
ต้องระวังดีๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันเคลื่อนตัวช้าไง
俺の名を知ってんのか。
หัวเห็ดได้ไหมเนี่ย
この島に七武海が。トラファルガーてめえ、邪魔するなよ。
เฮ้ย
消されたよ。
เอาแล้ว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 
俺に命令する。
เอาแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ มันมันมันกระทบอะไรกับมันไหม
排除する目標確認。
เลือดมันลดไหม โอเคตานี้น่าจะได้ผลเยอะกว่า อืม โอเค มันก็ยังได้อยู่วะ ถึงแม้จะตัวใหญ่ก็ตาม ฮะ
楽にしてやる。
体からレーザーだと。
噂に聞いてたの
รัวๆฟันรัวๆมันจะล้มแล้ว
随分違えな。
มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วมา combo combo ใกล้จะตายแล้วใกล้ตายอยู่ใกล้ตายอยู่
すぐに終わる。
หันหลังหันหลังกลับไปหน่อยไปไหนวะ
シャンブルズ。
障害を排除する。
เฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเพิ่งมาช่วยเหรอไอ้คิด เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้ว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 มาติดสตาร์ทไปด้วยหนึ่งที โดนไหม โอเค โอ้โห เรียบร้อยแล้วปะเนี่ย
どうにか撃退できたが、七武海とやり合う羽目になるとはな。
เฮ้ยจบแล้วว่ะ ง่ายกว่าที่คิด
本当にクマ本人だったのか。まあいい。今は麦わら屋だ。
เย้ แต่ว่าฆ่าคนน้อยไปหน่อย โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะฮะแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป See you again ครับ